สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากงานเลิกลาไปแล้วนี่แหละครับ แปลนไมลายมิดซีรี ภารกิจก็คือนี่นะครับ เก็บขยะครับนี่ งานเลี้ยงเลิกลาแล้วเก็บขยะ โอ้ยเบิ่งเอาเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย นั่นแหละ
ก็ไปส่ง
เออแล้วแล้วงานน่ะ
เลยร้านค้า นะ ร้านค้าร้านละสองร้อยขายแกให้คนเก็บขยะ
เออ เก็บขยะเลยบัดนี้โอ้
หกหมื่นหกหมื่นพวกร้านค้าได้เงินไหมมันไหม
อันนี้เพิ่นเพิ่นมาเก็บแต่เช้าๆพู้นครับนี่บ่ได้มาถ่ายให้เบิ่งแต่ตีสี่พู้น
ตีสี่หมด ตีสี่หมด
มันก็เลยแปลนแล้วครับ เมื่อคืนนี่หมอลำก็เลิกตีสองครับนี่เพิ่นก็ กลับบ้านไปแล้วเรียบร้อยครับ นี่ เพิ่นมาเก็บแต่ตี
หาเงินเด้อเพราะว่าเงินผู้ใดผู้หายพันนึงอ่ะเฮ้ยบอกกินไอ้ก่อน
ครับ
มีคนได้ปะ โอ้ยก็จะพวกซบเต้นน้ำกันนั่นละได้อ่ะ
เอาเก็บลงไปขยะ
มันเฮีย มันผู้เมากับเมาผู้เก็บผู้ใดกับผู้ตานี่ผู้ก้มไปเราจะได้เนาะ
<laughs> โอ้เก็บให้เบิด
รักหัวปอดมันแล้วจอกันเนี่ยไหนพวกเวียทางหัวปอดมันแล้ว จกหน้าจกหลังดิ แม่ผู้สาวกำหำอยู่กันจกเราจกหน้าจกหลังลืมอ่ะ
เมื่อคืนนี่ก็ รกจึ้มกึ้มแล้วครับนำหมู่เนี่ย พอดีเพิ่นมา เก็บขยะเก็บหยังออกเป็นบางส่วนแล้วครับก็แปลนแหน่แล้วครับพี่น้อง คนหลายหลายครับเมื่อคืนนี้เบิ่งหมอลำ เต็มเดินวัดเลยครับ หาหยังหาหยังบ่มีดอกเงินน่ะ พ่อใหญ่พึ่งเก็บเบิดแล้ว เออ เงินใบพันหายพะนะ โอ้ยฮอดแปลนปานนี้มันบ่อยู่แล้วเงินใบพันน่ะ
ถ้าแม่นอันกระติกนี่นี่บ่
หายไปไสบุเงินใบพันน่ะ
ใบพันหายใบนึงว่ะ บอกกระติกน้ำมันมัน ข่าวจกหัวมันหาย
โอ้ งานเลี้ยงเลิกลาแล้ว จบงานพอดีมื้อนี้วันที่สิบเจ็ด มิดซีรีแล้วครับบัดนี้ ไป ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับเบื้องหลัง หลังจาก งานเลี้ยงเลิกลาแล้ว <laughs> เก็บขยะ อ้าวนี่บ่กลับบ้านกลับช่องบ่นี่ผู้ใดล่ะมานอนจ้องง่องอยู่นี่
ครับขาย ไม่ได้ปลูกก็ไปวันนี้
อาการหนักตัวนี้แหมพู้นน่ะ อาการหนักเลย อืม
สวยแล้วสวยแล้ว
เอาเอาเอา เก็บไป นั่นฮ้อนก่อนหนึ่งเอาแหน่
โอ้ยฮอนเงินแค่เงินบาทนึงเดี๋ยวอยู่นี่ ผู้ใดผู้ใดมางานเนี่ยได้กำไรได้เงินพันน่ะ
อือโอ้ยบ่เห็นดอกมันแจ้งแล้ว
อยู่หน้าห้านพูน
หน้าร้านติ
ที่ว่าเราว่าเงินหายไปนั่นมึงเห็นบ่นั่น เห็นกูก็บ่ให้แล้วคือว่าอยู่ เห็นบ่ว่า ผมมาพวก พวกมั่วกันบ่ได้กันพวก เห็นเพียง
ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมขอบคุณที่รับชมครับ